ปลาอะไรเอ่ย ปลากดเหลือง เฮ้ยดุกใส่สวยอ่ะเอาขึ้นเอาขึ้นค่อยๆเอาขึ้นค่อยๆขึ้น พี่ตัวใหญ่ซะด้วยว่ะ โอ้ย ค่อยยกค่อยๆยก เออสองแต้มค่อยขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา ค่อยขึ้นมา โอ้ย ขึ้นไปนี่ โอ้ย
สีสวย
ไป เออเอาปักไปปักไป เฮ้ยกดเหลืองเยอะเว้ยโซนนี้เนาะดูในนี้อีกอะ เต็มคาราเบล ครับสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พามานี่มาดูไม้มาดูไม้ นี่ครับ โอ้โหยังสวย วันนี้พามาเล่นกลางนาหน่อยนะครับ
โอ้โห กบอยู่นั่นนะ จับไม่ได้นี่เนี่ย
ทางโค้ง
เหยื่อ นี่ครับเหยื่อ ไส้เดือนนะครับ
ของแท้
เบ็ดเรา ไป ลุยๆครับผม ได้ มักจะนั่นกันได้
ท้องฟ้ายังสวย
ใช่
หลังฝนตก
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ผมคนเรา
แล้วจะลงไปอย่างนั้น
แรก ตัวอะไรยักษ์
เอาแข่งกันเลยไหมล่ะ
เดี๋ยว ผู้ไหนหมายพูดงาม ก็ไอ้พุ่น ตัวนึงครับ อยู่ไหม เฮ้ย อยู่ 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 โอ้ เสร็จ แบบนี้เสร็จ ตัวแรก มาแล้วนี่ ไซส์ใหญ่ <laughs> กลืนด้วยครับ อ่ะ เก็บครับผม ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้โห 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 ปลาอะไรเอ่ย ปลากดเหลือง
เหลืองมาเฉย
ปลากดเหลืองมาเฉย สวยๆ ป่ะ ปลาแตง
โอ้โห มีผลงานเลย
ของตัวเดียวก็กินแล้ว
ปลาขึ้นนี่
มันไม่ใส่ตรงเนี้ย
แล้วก็ไม่ใส่ตรงนี้
นี่ สองแต้มติด
สองแต้มติด
หวานเจี๊ยบ
นี่ครับ มาแล้วครับ หัวค่ำประเดิม เก็บครับ หลังเมื่อกี้ใส่ไหม ดึงอีกแล้ว อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ มันอยู่ โอ้ เป็นปู ปูครับ ปูกินเนี่ย โอ้โห ผมนึกว่าปลา เราต้องจับมันขึ้นมา นี่ครับปู ไปนู่น ขึ้นเลย ปลาอะไรเอ่ย เออ ต้องเสียบแน่นๆ แบบนี้แหละ
กันไส้โลนะ
โอ้ ไอ้ดุก เฮ้ย ไอ้ดุกไส้สวยอ่ะ เอาขึ้น เอาขึ้น ค่อยๆ เอาขึ้น ค่อยๆ ขึ้น ค่อยๆ ขึ้น ค่อยๆ ขึ้น เออ นี่แหละ ต้องขึ้นแบบนี้ โอ้ ไอ้ดุกอีกแล้ว
ไซส์ใหญ่ซะด้วย
เราจะใส่ไหนไป เอาปักไว้กลางนี่กัน เกาะ
มีเชือก มีเชือก
มีเชือกอะ เฮ้ย เดี๋ยวมันตาย เอาไว้นี่เลย คือมันทะลุยัง แทงคือทะลุ แล้วก็เอาปักไว้กลางเลย ปักคันไว้กลางเลย ทะลุแล้ว ทะลุแล้ว เออ ปักคันไว้กลางเลย เออ
ของแท้
นี่เลยของแท้ ใส่ไปไหม
เดี๋ยวกัน แจ๋ว เสียบไว้
มันกินดีเฮ้ย
เฮ้ย ของผมมันกินดีอยู่แล้ว นี่ ขิงซะ
ขี้โม้ เออ ลงน้ำให้นะ เออ บ่หลุดแหละ <coughs> นี่ต้องค่อยๆ ขึ้นแบบนี้แหละ บ่ต้องกลัวมันหลุด ถ้าเฮายิ่งกลัวมันยิ่งหลุด
หลังไหนมันทำนั่นเลย ถล่ม ถล่มตะกี้ละ
ได้ยินกะ เออ เดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวให้มันโดนก่อน เดี๋ยวผมจะอันนี้
โอเค แน่นอนเนาะ ไป ลุย เอาวันนี้ไว้นี่แหละ ไปต่อเลย
ออกแน่นๆ นะ
เออ นั่นแหละ ไป
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีดินดินนี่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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วถอดคันครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยไอช่อน ไอช่อนปอกครับ <coughs> ปลาช่อนนาก็ไซส์นี้แหละครับผมอ่ะ กินตรงไหน เฮ้ยลื้อผักแน่นอน ถอดคันก่อนเดี๋ยว จะรุดก่อน ถอดคันแล้วก็ยกมาทางยาเลย แบบเบาๆกำยาโยกมาเลย กำยาโยกขึ้นมาเลยค่อยๆเบาๆ โยกมาทางยาเลย ลืมมันทางยา ลืมทางยาลืมทางยา ลืมทางยา มันติดอยู่ตรงปากมัน พี่ตัวใหญ่ซะด้วยวะ โอ้ย ค่อยยกค่อยยก สองแต้มไอ้ปลาดุกของไอ้ รุดโอ้โหตัวนี้ไข่เป้งๆเลยเนี่ย ฮะเอาเก็บไป โหได้ใส่ใหญ่วะ เอาไปเก็บเอาไปเก็บของแท้ของแท้
ของแท้คนมันมัน
ปรากฏ อย่าลืมไป
ใส่ใหญ่ ไม่เอาเรื่องจัด
ยกกระชังขึ้นมา
ไอ้ ว่ามันโม้
<laughs> เอาก็บอกให้ไปปักเอาปลาดุกไง
เอ
ว้าว
เสียหลุดของจริงว่ะ
นั่นแหละ ของจริงของจริง เฮ้ยนี่ก็หลายตัวแล้วนะไหน วิ่งนี่
เออ เอาเลยเอาเลยเอาเลย หวานเจี๊ยบ
ใส่สวยใส่สวย ใส่ใหญ่พ่อม
เสียงม้อย
ใส่ยังใหญ่อะ
ของผมรับไปแล้ว
แกยังยักรุดละ เสียวกำยำนี่นะ
โชว์โชว์โชว์
นี่หงายท้องเนี่ยเอาลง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 
ไอ้ ไงท้องเลย เป็นเปิ้ลกับบ่เนี่ยเลย
โอ้ใหญ่กว่าหมูครับ ใหญ่กว่าไอชอนอีก
อินฟลูเอนเซอร์ได้แล้วนี่เสียรุ่น
นั่นแหละอันนี้ใครตัวนี้ใคร ใส่สวยๆยังไม่มืดเลยปลากินดีแล้ว
ไปใจของผมก็
<laughs> ไปพอมาหลอบล่ะ
ฮะ
เหลือยัง
ยังเลย
น่าจะไปดูได้แล้วนี่ติดละ เหนียวก็ นวดนะ <laughs> เฮ้ยหลุดแล้ว
เสียรุ่นของจริง
เก็บลง บีบมันแรง
ใครพ่อ หวาน
เอาปิด
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
ปิด อ่ะเอาไว้ที่เดิม เบ็ดสายเขียวนี่หมันเนาะ
นี่
ที่แบบกันฮัก
หักเองหรือเปล่า
มาครับตอนกลางคืนแล้วนะครับ ไป รุดบอกโดนรุดบอกโดน
ตึงครับตึง
นะ
ดูกันนะครับผม
ใส่ตึงๆนะ
ใส่ตึง
ดูเฮ้ยอยู่ คอยยก ถอดคันถอดคันเดี๋ยววันต่อไป ค่อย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  ไปเอาไปเก็บก่อน
สวยงาม
งาม
เต็มคาราเบล
หลายตัวละ ระวังนะเสียวโอ้ ปลาดุกตัวสวยๆ
เหยื่อไส้เดือน
ไปวาง
ไข่อยู่
ไข่อยู่
อันนี้ปลาช่อนลักไก่นะครับผม
นี่ แจ๋ว
โอ้ย
ไปขอ ต่อ ที่ได้ยินตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตรงนี้ อยู่ไหมเฮ้ย ไม่อยู่ อู้ยลุดไป ไส้ใหญ่ ของปีดินยังแห้งรุดไปเหรอ วางนี่ก่อนเพราะว่ารุดบอกว่าเจอตัวใหญ่กินตามไปตามไปไปลุ้นกัน นี่ เดี๋ยว หลังไหนหลังไหน หลังนี่เหรอ ปลาสับอยู่ปลาเหรอ
นี่
นี่ตัวน้อย ไหนตัวใหญ่ มันกดกันจมน้ำไหม แม่บ่หันกันนะ คนร้อยกระตังมันไปเขา น้ำลึกเหี้ยเกิดห้อม เดี๋ยวสักครู่สักครู่ ไปบ่ได้ เอาค่อยๆเอาขึ้นค่อยๆเอาขึ้น ถอดคันเลยถอดคันเลย ถอดคันเลย ค่อยๆถอดคันค่อยๆลากขึ้นมาตีขาด้วยนะ เบาๆเบาๆโอ้ โหอย่าละอันนี้บิ๊กอุ้ยเอ้ยละเสีย ละเสียค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อยขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา โอ้ย
ขึ้นข้างบนเลย
ไปบ่ได้นี่ไปนี่กันจับกันดูกันดูกัน เทียบกันเทียบกัน โอ้ย ดูดุกใหญ่ครับ
พอแขนนะ แขนน้อย
โอ้บรรลุเละเกี่ยวลึกเกี่ยวลึก จับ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 ไปเลย เอาใส่คล้องเหรอใส่คล้องเหรอ โอ้หลุดเอ้ยหมายปลาดุก
ทำยังไงอะไปเก็บสิ
มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวพี่จะเอาไปให้เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นก่อนไปเอาตัวนั้น
ไปดูอีกหลังนึง
ไปดูอีกหลังนึง
อีกหลังนึงก็มีลุ้นนะครับผม
ไป น่ามันจะกลัวรุดกับแมนปลาเรา นี่ ไปอวดไอ้ได้เลยนี่ มันฝังก่อนดิ
นี่นะ
เกือบน้ำท่วม มันเข้า
ปุ่นนะพี่ ปุ่น ทำไรกี่
ตอนนั้นนะหมายยังเด็ดอ่ะหมายนี่ จุงไปก่อน เดี๋ยวหลุด ล็อกก่อนสัก ครู่อ่ะค่อยๆถอนเลย ค่อยๆถอน
มีลุ้นนะครับมีลุ้น
ค่อยๆถอน เดี๋ยวหลุด อันนี้ดุกนะ ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ ค่อยๆขึ้นฝั่งนี้ ฮ่าโอ้ย
สีสวย
ไปหิ้วออกไปเลยค่อยๆหิ้วดูมันมินหรือบ่มินถ้าเขาบอกกระชากบ่มีรุดหรอกไปได้อยู่
อยู่ไหน
มินก็ ลึกอยู่ กล้องหนวดโอเคไป ค่อยๆลากไปคนละตัวไปลากไปก่อน
เราไปทางไหน
ตัวละดูนะเอาไปตีหน้าไม่ง่ายก่อน ค่อยๆลากไป ลากไป โอ้
ตื่นเต้นจะปักเบ็ดมานะ
ทุลักทุเล ทุลักทุเลไอ้รุ่น เน้นป่าหนังนะเนี่ย
ของที่ของแท้ดิ
นี่ของแท้ ของพี่กระโดดนะอ้าวเมื่อกี้ไอ้ชอนโดนของพี่ทอม
ผมก็โดนหลังนี่นี่
มาอยู่นะ
ผมยังมันนะพี่
ทอมมันรุดเห็นนะ มันเกี่ยวบ่ลึกไง นี่แหละแห้งแหละ
อู้อู้อู้
ตัวน้อยมั้งของพี่
โอ้ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยปักไว้ก่อนนะครับผม
ไป
ไปดูหลังอีกหลังหนึ่งนะ
เดินเอาเก็บของพี่ไปก่อนนะ เออไปถุงเลย
เดี๋ยวเอาปักไว้นี่ก่อน
เออเอาเข้าไปก่อนเอาถังไปเออเอากระแดงไป
เอาละ
เอากระแดงไปเออ
<laughs> อุ่นไว้แล้วก็นี่
นี่ไว้นี่ ไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวหลุดไม่ได้เอากระชังมาไป
มาดูอีกหลังนึงนะครับ
ดูอีกหลังนึง
อย่างนั้นก็เหมือนจะโดนนะ
มันจะโดน อันนี้ปลาเล็กมั้ง เฮ้ยไอ้กดเหลือง
โอ้ยไอ้คนเหลือง
เอาขึ้นไปบนเอาขึ้นมาเอาขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ เออเอาปักไว้ปักไว้ เฮ้ยกดเหลืองเยอะเว้ยโซนนี้เนาะ
ใช่ เดี๋ยวใส่เหยื่อตกต่อนะผม เออตกต่อนะ
ใส่เบ็ด ใส่ต่อ
ปักต่อ
เอ้ย แจ๋วว่ะ
นี่
หมายเด็ดอ่ะ หมายเด็ดอ่ะ
หมายเด็ด หมายเด็ด เดี๋ยวเราดูคันใหม่นะครับผม
นี่คันใหม่กำลังสั่งอะ
กำลังสั่ง
เฮ้ย โอ้ย อยู่กลาง เฮ้ย บ่ใช่ อยู่นั่น นั่นนะ คันนานะ นั่น กินอีกแล้ว
ของใคร
ของตัวแล้วกะ
อุ้ย โดนอีกแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว มันครับ งานนี้มัน นี่ เวลาใส่นะครับ
นี่ มีสอน มีสอน
ครับผม
มีสอน มีสอน
เก่ง ไป เดี๋ยวตากล้องเราไม่เอาไป
บ่ต้องเอาไป ของใหญ่เกิน ดูหลังนี้ดู
หลังนี้จะโดนนะ
โดนมั้ง ติดหญ้า ไปยิง โอ้ย มันดึงลงไปหาหญ้า เออ
ของใครเนี่ย ของเสี่ยต้อมเนี่ย
ของตัวกะ
ว่า
เออ ของพี่
ของเสี่ยนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวผมพนักงานใส่เหยื่อนะครับผม
แต่เมื่อกี้ของตัวทุ่มๆ มันวะ
ของปี้มั่ง
นี่มันดิ้นอยู่ ปี้เดินคันบนบน ตัวเดินคันนี่
เกี่ยวเหยื่อเหมือน
ไป
พี่ต้อมสอนนะครับผม
ไป ไปกันต่อ ต่อ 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 ตามกันไป เมื่อกี้ ขี้ดิ้น ดิ้นตรงนี้ทุ่มๆ อยู่ก็วะ เฮ้ย อยู่ อยู่ เฮ้ย ไอ้ดุกอีกแล้ว
อุ้ย ไอ้ดุกอีกแล้ว
ดุกอีกแล้ว ค่อยๆ ทอด ค่อยๆ ทอด
กันไซโลได้
นี่ อีกแล้ว ค่อยลากขึ้นมานี่ ค่อยลากขึ้นมานี่ ค่อยลากนะ ห้ามสะบัดนะ เออ ค่อยๆ จูงขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย ค่อยจูงขึ้น ค่อยจูงขึ้น ค่อยจูงขึ้นมาเลย จูงขึ้นเลย จูงขึ้นเลย เออ ต้องขึ้นแบบนี้ นี่แหละการเอาปลาขึ้นต้องขึ้นแบบนี้ เอาต่ำๆ กัน ไปห้อยหัว
ปากครับ
แบบนี้ไง เออ เอา โอเค ไว้นี่ เอาคันใหม่ไว้ เอาคันนี้
มันหมานจริงๆ แหละ คันนี้เลย
คันใหม่ คันใหม่ นี่เบ็ดนี่รับน้ำหนักได้สูงนะ หมออยู่
มันว่าจะดิ้นอยู่ข้างหน้าอีกนะ
ว่าวันนี้ฟุก มา บ่ได้ฟุกอะ มาหมายเด็ด งัว มาหมายเด็ดนะวันนี้ บอกมันมาเอาปลาดุกแท้
ๆ นี่ สุดท้ายก็ปลาดุกเฉยๆ
เฮ้ย ข้างหน้ามีทุ่มๆ อีก ข้างหน้ามีทุ่มๆ อีก ข้างหน้ามีทุ่มๆ อีก ไป เร็วๆ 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 นี่ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว ดูครับ คันนี้ อ้าว ดูครับ หัวทิ่มพันกอหญ้า ไม่อยู่ครับ ตัวเบ็ดไม่มีแล้ว เบ็ดขาดไปแล้วครับ ตัวนี้ เรียบร้อยครับ ตัวเบ็ดขาด จบข่าว ไม่เหลือตัวเบ็ดให้เราเลย เอาเบ็ดไปกินเลยครับ เนี่ย ไม่มีตัวเบ็ดครับ เบ็ดขาด โอ้ ให้เป็นปลาไหลยักษ์นะครับ ไป ต่อ ครับมาถึงแล้ว ตรงต่ำๆหน่อยไกลเกิน นั่นมา นี่ปลาตัวน้อย มาแกะปลาออก กดเหลือง กดเหลืองขึ้นมานะเฉยอะ
ผมก็ได้กดเหลืองกี่ตัว
โอ้ย
เอาเยอะ
เอา
ไอตัวแม่งไอตัวนี้แม่งตึงว่ะนี่เลย
ดูเดือดตัวนี้ตึงนะ ไอ้นี่ดุกรัสเซีย อันนี้รัสเซียรัสเซีย ไม่ใช่นะ
ไอ้รัสเซียกับรัสเซียกับมา
รัสเซียก็มา ทุ่งนานี้ เจ๋วจริงๆหมายนี้หมายโหดจริงๆอีกแล้ว
มาเยอะ
เหนียว เบ็ดใส่หมุนหมดฮะ เนี่ยนี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
แค่ดิ
ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนไอ้ลูกนานี่ ใส่โหด หลุดกว่ามันจะหลุดได้เหนียวกันเหนียวพี่กลัวหลุดพี่กลัวหลุด เอาเลยนะ
เอา
โอ้เปิดออกละ
นั่นนั่น ปิดกันดิ
อยู่ตรงปุ้นแล้ว
ออกหมด
แกะตัวใหญ่เรา มันบอกว่าพี่สันมด ตัวยังใหญ่
รัสเซีย
อันนี้รัสเซีย รัสเซียผอมเนาะ
นั่นเลย น่าจะขึ้นมาไหม
ขึ้นมาไหม ป่าใครแล้ว
นั่น ในนาก็หวานเจี๊ยบเหมือนกันนะเนี่ย
นาก็หวานเจี๊ยบ โคตรเหนียวอ่ะ ยังกลัวรุดอยู่ ทั้งแก๊ส
ยาวเป็นศอก
ดูผลงานดูผลงาน ผลงานหวานเจี๊ยบ เต็มถุง
หวานจ้อยไหมจ๊ะ
ไปเก็บก่อนเดี๋ยวลุ้นต่อ
สลักรุดเลย เอาสลัก
ตัวก็งับไปดิอ๋อ
ตบ
อ๋อ ปลามันตีหักไปแล้ว
เออหักไปแล้วสองฝั่งเนี่ย เมื่อกี้มันตีนี่กว้างๆนะ
อืม พ่อก็คิดว่าปลาติด
มันตีกว้างกว้างๆใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่หลุดไปมั่งแล้วเหรอ
เดี๋ยว ไอ้รุดมันได้มาเมื่อกี้ได้มา3ก่อนหน้านี้2ใช่ไหม
อืม
นั่น ปรากฏ
ปลาช่อนยังอยู่ปรากฏยังอยู่ครบครบครบ แต่ หายโอเค เมื่อกี้เอาปลาไปเก็บ รุดบอกปลากินอีกแล้ว เอาค่อยๆยกนะแล้วปลาไหลตัวไง
ปลาไหลหนึ่งตัว
ค่อยๆยกนะ ค่อยๆยก ยกมาทางนี้หูใส่สวยอยู่ ยกมาทางนี้จุงขึ้นมาทางหน้าจุงขึ้นมาทางหน้าจุงขึ้นมาทางหน้า รอด นี่ ฮะไป เอาไปเก็บ
มันบอกจะรุด
มันกลัวรุด ไหน มันจะรุดตอนเนี้ย ของไอ้ข้อความนะ
เนี่ย
ก็ไม่เกินนะครับ ออกมาได้เฮ้ยออกได้อยู่
ไปครับ ลอยละ
ไปครับ เข้าไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวลุยต่อกัน เอาละ หลังนี้หัวทิ่มครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ ปลาไหล ปูเล่นงานซะละ ไว้แป๊บเดียว นี่ครับ โอเค ไป เก็บเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาเอา ช่วงเก็บเบ็ดครับได้ไอช่อนใหญ่ไอดุกอีก3ตัว โอ้โหวันนี้ลุด
ไอ้กดขอเอากล้องกัน
โคตรหมานเลยนี่ของพันไอ ของน้องไอของเรา
อีเดียว
อีเดียวนี่
อีเดียวครับ
ผมมันเก่งเลย
นี่ โคตรขิง น่ะชี้มงพิษแน่ชี้มงให้มันแน่ แต่เฮาซะบ่ไปเฮาหู้ป่าอยู่แต่เฮาบ่ไปไง
นี่สวย
ดูมันได้มาเลย ปลาดุกนาทั้งนั้น
ขอสัก8ตัวนะ
โอ้โห ดูในนี่อีกอะ เต็มคาราเบล <laughs> ได้ช่อนเย่มาตัวสองตัว
โอ้ ปีห้าตัวนั้น ถ้ามันบ่หวานครัวนะเซ็
มีตัวนั้นพร้อม นี่
ได้หรอมาของกำละ
ดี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  เนี่ยเนาะ
สายหอมเว้ย
มันแห้ง
บอกเลยเลยครับว่าเขามันประมาณ
เนี่ย พอกะ เบ็ดปีนี่หมานสองกันนี่
นี่
สามกัน เนี่ยสองกัน
เฮ้ย ปีห้าผมไปใส่เบอร์กับเขากินติดน่ะ
นี่
ขิงกันซะแล้ว
ขิงนะ อาจารย์จะได้นะ ลองขิงกันนะ เออ ดูลูกศิษย์
นี่ แจ๋วๆ เลย นี่ รุดหมานวะ วันนั้นปล่อยปลาผม วันนี้มันหมานแล้วครับ
มันเครียดครับ
วันนั้นปล่อยปลาดุกผมไปตัวหนึ่ง
วันนี้เจ๊เมย์
วันนี้หมานเลย
แซวดาบ ลืมซะด้วยสิแล้ววะ คลิปหน้าเจอกันใหม่
นี่แหละ โอ้ 4 โลได้อยู่ น่าจะ 3 โล 4 โล ได้อยู่วันนี้ ของหลุดล้วน
นี่เอาตูดเบ็ดแหง
ๆ เบ็ดแหงไม่ได้
เดินไปผิดที่ชีวิตผิดพลาด หวานเจี๊ยบ
ออกตัดสายเลย ออกตัดสายเลย
นี่ก็เย็น นี่ก็ โอ้โห ชะโดนี่ โอ้ อย่าชดชะโดนี่ หวานเจี๊ยบ
สวยเนาะ
เบ็ดเท่านี้นะ นี่ 20 กว่าหลังนะ
20 กว่าหลังนี่ของพี่ไม่ใช่ ส่วนมากจะติดฝา เจ็บๆ เลยเนาะ เอาดูของฟังเลย แจ่มเลยคุณผู้ชม อ่ะ ต้องขอล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อน วันนี้เก็บเบ็ดมากันแล้ว โอ้โห โคตรสุดนะครับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ